สวัสดีครับ บริษัทกรีนพาน่า ในคลิปนี้ขอนำเสนอปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวปั๊มแล้วก็จะมาประกอบกับมอเตอร์มิตซูบิชินะครับขนาด หนึ่ง แรงม้าไฟ single phase นะครับ เป็นปั๊มพ่นหมอกที่สามารถจ่ายหัวพ่นหมอกได้ ห้าสิบถึงหกสิบ หัวนะครับ ที่ระยะทางมากกว่า ห้าสิบ เมตร แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรกำลังดีนะครับ ปั๊มพ่นหมอกตัวนี้นะครับจะประกอบบนแท่นฐานซึ่งทางบริษัทกรีนพาน่าได้ ประกอบติดตั้งขึ้นมา จะมีส่วนประกอบคือตัวปั๊มมอเตอร์นะครับ แล้วก็เครื่องกรองน้ำซึ่งเป็นกรองขนาด ห้าร้อย ไมครอน แล้วก็มีสายต่อทางเข้านะครับ น้ำดูดขาเข้า แล้วนี่เป็นทางขาออก ทางขาออกก็จะมี ข้อต่อสวมเร็วนะครับ เป็น Quick Coupling นะฮะ ตัวเมีย แล้วจะต้องมีตัวผู้มาใส่นะครับ จึงเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องเลือกซื้อเพิ่มเติม ปั๊มพ่นหมอกตัวนี้สามารถสร้างแรงดันได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ บาร์ แต่ในจุดที่เราใช้งานนะครับ จะใช้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า บาร์กำลังดี เครื่องจะไม่ทำงานหนักเกินไป การปรับตั้งแรงดันนะครับ จะมีตัววอลลุ่มตัวนี้ฮะ จะมีสัญลักษณ์ บวกลบอยู่บนหัวนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับแรงดันให้เราดูที่เกจแรงดันนะครับ แรงดันขึ้นไปให้ดูตัวหนังสือสีดำนะฮะ อักษรสีดำ สามสิบถึงสี่สิบห้า ขึ้นไปถึง หกสิบห้า ไม่เกินนี้ แต่ถ้าหากจำเป็นจะต้องส่งระยะไกลก็ขึ้นไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ยังทำงานได้อยู่นะครับ แต่ปริมาณของหัวพ่นหมอกอาจจะต้องลดลงตามระยะทาง ตัวแปรตรงนี้นะครับ มันก็จะมีผลเรื่องของแรงดันแล้วก็จำนวนหัวพ่นหมอกครับ เบื้องต้นการประกอบติดตั้งปั๊มน้ำพ่นหมอกแรงดันสูง เริ่มต้นจากการทางน้ำเข้านะครับ ทางน้ำเข้านี่ก็คือจะมีสัญลักษณ์ทางน้ำเข้าอยู่ข้างบนหัวกรองนะครับ ก็คือเราจะใช้น้ำสะอาดเท่านั้นนะครับ เป็นน้ำประปาต่อน้ำจากแท้งน้ำหรือจะเป็นต่อจากก๊อกน้ำนะครับ แต่ก๊อกน้ำควรจะมีวาล์วการควบคุมนะครับ แนะนำว่าให้ต่อจากแท้งน้ำให้น้ำไหลเข้ามาผ่านการกรองตัวนี้ก่อน แล้วจึงผ่านเข้ามาทางดูดของปั๊ม ส่วนทางออกนะครับ เริ่มต้นของระบบพ่นหมอกแรงดันสูงเนี่ยนะครับ จะมีท่อสายพ่นหมอกให้เลือก สอง ชนิด จะเป็น เอช ดี พี อี นะครับ อันนี้คือ เอช ดี พี อี ตัวนี้จะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับ จะเป็นข้อต่อที่จะใช้งานเนี่ยนะครับ จะมี สอง ชนิดแบบสวมอัดมีแหวนตาไก่ล็อกนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีแหวนตาไก่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นข้อต่อตัวเริ่มต้นของสาย เอช ดี พี อี จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นต่อตรงเกลียวนอก ส่วนของสายไฮดรอลิกนะครับ ตัวเริ่มต้นจะเป็น nipple นะครับ แล้วก็ ใส่กับสายไฮดรอลิกได้เลยนะครับ โดยจะมีข้อต่ออันแรกเลยนะครับ คือข้อต่อสวมเร็วตัวผู้นะครับ เพื่อจะมาสวมใส่กับข้อต่อสวมเร็วที่หัวปั๊มนะครับ วิธีการใส่นะครับ กดนี้นะครับ ทีนี้ตัวเริ่มต้นของสาย เอช ดี พี อี นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนใส่เกลียวได้เลยนะครับ Fitting โดยนะครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ต่อสาย เอช ดี พี อี แล้วไปจ่ายหัวหมอกได้เลย มาดูที่ สายไฮดรอลิกเช่นกัน ตัวเริ่มต้นก็จะเป็น nipple ต่อตรงเกลียวนอกนะครับ ตัวนี้ครับหมุนใส่ แล้วก็สายไฮดรอลิกที่เราย้ำสำเร็จรูปไปแล้วนะครับ ก็หมุนใส่ต่อเนื่องไปครับ ก็จะไปออกหัวพ่นหมอกนะครับ สายพ่นหมอกสำหรับปั๊มน้ำแรงดันสูง ชนิดแรกจะเป็นสาย เอช ดี พี อี นะครับ ขนาด สองหุนนะครับ แล้วก็มีหัวพ่นหมอก หัวพ่นหมอกตัวนี้จะเป็น แบบไม่มีไส้กรองนะครับ มีทั้งทองเหลืองและทองเหลืองชุบโครเมียม ตัวนี้จะเป็นแบบมีไส้กรองเป็นทองเหลืองแล้วก็แบบชุบโครเมียม มีให้เลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะครับ แล้วแต่ต้องการจะใช้ให้มีหมอกละเอียดหรือหยาบนะครับ ส่วนข้อต่อจะมีเป็นข้อต่อแบบสวมอัดนะครับ ก็คือข้องอสามทางสี่ทาง ต่อตรง ต่อตรงมีหนึ่งรูเพื่อใส่หัวพ่นหมอกนะครับ ต่อตรงแบบมีสองรูใส่หัวพ่นหมอกได้ สองทางนะครับ แล้วก็ มีเป็นตัวอุดปลายสามรูใส่หัวพ่นหมอกได้สามหัว อุดปลายหนึ่งรูด้านข้างนะครับ ใช้เป็นตัวจบปลายเส้นเพื่อให้ไปพ่นหมอกออกด้านข้าง ตัวนี้เป็นอุดปลายหนึ่งรูบนนะครับ เป็นตัวจบปลายสายแล้วออกรูด้านบนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอุดปลายก็คือไม่มีรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อต่อแบบมีเกลียวใน เอาไปใช้กับวาล์วนะฮะเพื่อจะเป็นการปรับแต่งลดคายน้ำส่วนเกินนะครับแล้วตัวนี้เป็นต่อตรงเกลียวนอก ซึ่งจะเป็นตัวข้อต่อเริ่มต้นจากข้อต่อสวมเร็ว quick coupling หัวปั๊มนะครับ การประกอบติดตั้งนะครับ ยกตัวอย่างจากข้อต่อตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ ข้างในนี้จะประกอบไปด้วยแหวนตาไก่สองชิ้น ตาไก่สองชิ้นนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกสายนะครับ ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวกว้าง ชิ้นที่สองจะเป็นตัวเล็กนะครับ ใส่ตามวิธีการ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากการนำสาย เอช ดี พี อี เข้าที่ฝานัดนะครับ ตัวนี้แล้วตามด้วยแหวนตัวเล็กแล้วตามด้วยแหวนตัวใหญ่นะครับ แล้วก็สวมสายเข้าไปในรูนะครับ ให้ชนถึงบ่าด้านในนะครับ ชนถึงบ่าด้านในแล้วนะครับ ก็ fitting โดยใช้ประแจนะครับ แหวนปักตายหรือแหวนข้างนะครับ เบอร์ สิบเจ็ด ครับ fitting อัดให้แน่น ใช้สองตัวนะครับ ประแจตัวหนึ่งจับที่ตรงตรงกลาง อีกตัวหนึ่งจับที่นี่นะครับ หมุนอัดให้แน่นนะครับ จนสายนี้ไม่มีการหมุนไปหมุนมาไม่ได้นะครับ เพื่อให้มันอัดเข้าไปแล้วมันจะได้หน้าสัมผัสสนิทน้ำไม่รั่วนะครับ ปั๊มพ่นหมอกจะมีแรงดันสูงมากนะครับ ที่จุดใช้งานประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า บาร์เนี่ยนะฮะ สายพ่นหมอกเหล่านี้นะครับ เราต้องฟิตให้แน่น ฟิตไม่แน่นจะเห็นน้ำมันฉีดพุ่งออกมาเป็นเส้นเลยนะครับ การติดตั้งนะครับ ก็คือแบ่งตัดเป็นช่วงเป็นช่วง เพื่อจะ ใส่อุปกรณ์หัวพ่นหมอกนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นต่อตรงหนึ่งรู การ fitting จริงๆแล้วเราไม่ต้องเอา แหวนตะไคร่ออกมาทั้งหมด คลาย คลายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สวมสายเข้าไปนะครับ สุดข้างในแล้วก็ fitting ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ คลายเล็กน้อย สวมสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ fitting ได้เลย การตัดสายนะครับ ข้อแนะนำนะครับ จะสังเกตว่าหัวสายจะต้องตัดให้ปลายเรียบสวยงาม ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับ ตัดให้ตรงนะครับ หรือกรรไกรตัดท่อน้ำ พี วี ซี ก็ได้นะครับ ก็ตัดได้เหมือนกันครับ เพื่อจะทำให้การ fitting นั้น หน้าสัมผัสของสาย เอช ดี พี อี กับด้านในของข้อต่อนะครับ ให้สัมผัสกันแนบแน่นจะได้ไม่มีรอยรั่วนะครับ สังเกตว่ามีบ่าด้านในนะครับ คำแนะนำในการ fitting นะครับ เมื่อเราติดตั้งท่อทั้งหมดแล้วข้อต่อทั้งหมดแล้ว อย่าเพิ่งใส่หัวพ่นหมอกนะครับ แนะนำว่าให้เดินเครื่องปั๊มน้ำดันน้ำล้างท่อล้างข้อต่อทั้งหมดก่อน นะครับ ล้างให้ปล่อยให้ไปไหลออกปลายทาง แล้วก็เริ่มใส่หัวพ่นหมอก ตั้งแต่หัวแรกที่ออกจากปั๊ม ไล่ไปเรื่อยๆจนหัวสุดท้ายนะครับ เพื่อไล่เศษผงในท่อไม่ให้เกิดการอุดตัน แต่อาจจะมีขี้ผงอยู่บ้างทำให้เกิดการอุดตันที่หัวพ่นหมอกนะครับ ก็ถอดหัวพ่นหมอกมาล้างทำความสะอาดนะครับ โดยการ หมุนที่หัวพ่นหมอกนี้นะครับ ระมัดระวังนิดนึงข้างในจะมีสปริงดันกระเด้งออกมานะครับ ครับจะมีเข็มนะฮะตัวหนึ่งนะครับ มีโอลิงครับ มีสปริงอยู่ด้านใน ถ้าสปริงไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ การล้างนี่เอามาล้างในขันภาชนะใส่น้ำนะครับเขย่าจะเห็นเศษผงเศษอะไรออกมานะครับ เคาะเคาะเอาสปริงออกมาเลยก็ได้ ของใหม่นะครับ มันจะยังไม่อุดตัน มันจะเกิดจากแค่ขี้ผง ก็คือถอดชิ้นส่วนมานะฮะตามนี้แล้วก็เขย่า จะมีเศษขี้ผงไหลออกมา แล้วก็สวมประกอบเหมือนเดิม แต่ถ้าหากใช้ไปนานๆแล้ว มันจะเกิดการสะสมของตะกันรูที่เห็นเล็กๆนี่นะฮะ มันจะอุดตันไปด้วยตะกันหินปูนนะครับ จากน้ำน้ำสะอาดก็จริง แต่มีหินปูนน้ำประปานะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็แช่น้ำส้มสายชู แต่การแช่น้ำส้มสายชูนะครับ โอลิงสีดำตรงนี้กับโอลิงสีดำที่อยู่ตรงหัวฉีด nozzle นะครับ ให้เอาไม้จิ้มฟันแคะออกมาเบาๆนะครับ ฟองน้ำลูบทำความสะอาด แต่ไม่ให้แช่ในน้ำส้มสายชูนะครับ แช่น้ำส้มสายชูแล้วตะกันหรือต่างๆพวกนี้ก็จะหลุดลอกออกไป แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นสายพ่นหมอกแรงดันสูงแบบสายไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เครื่องย้ำสายไฮดรอลิก คุณสามารถเข้าไปดูในคลิปที่จะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าวิธีการย้ำสายและเครื่องหน้าตาของเครื่องย้ำสายไฮดรอลิกแบบเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากสายไฮดรอลิกนี้นะครับ จะสังเกตว่าสายตัวนี้กับสายตัวนี้ลักษณะ ตัวนี้คือที่ยังไม่ได้ย้ำสายนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ข้อต่อสำหรับย้ำสายไฮดรอลิกนะครับสำหรับสายไฮดรอลิกขนาด สองหุนนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนตัวเกลียวในแล้วก็มีหางปลาซึ่งจะใส่เข้าไปในสายไฮดรอลิก โดยเราจะใส่ปลอกนะครับใส่ปลอกสายเข้าไปก่อนนะครับสายยัดเข้าไปทางนี้นะครับแล้วก็ทำการย้ำออกมาจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แหวนตัวนี้ก็จะฟรีได้นะครับดูจากตัวอย่างนี้นะครับจะฟรีได้เพื่อเวลาเรา fitting แล้วสายก็จะให้ตัวในการหมุน fitting ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆของสายไฮดรอลิกก็คือชุดหางปลาย้ำสาย ปลอกย้ำสายไฮดรอลิกข้องอนะครับสามทางสี่ทางเปิ้ลหรือต่อตรงตัวนี้จะเป็นต่อตรงมีหนึ่งรูเพื่อใส่หัวพ่นหมอกที่หนึ่งหัวนะครับแล้วตัวนี้เป็นต่อตรงสองรูใส่หัวพ่นหมอกได้สองหัวเป็นมุมทะแยงกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กอุดตัวนอกนะครับปิดรูตัวนี้จะเป็นตัวจบสายนะครับแล้วก็ออกหัวพ่นหมอกหนึ่งหัวด้านตรงนะครับอันนี้เป็นตัวจบสายพ่นหมอกด้านข้างตัวนี้ก็จะออกหัวพ่นหมอกได้สองหัวเป็นแนวทะแยงแล้วก็เป็นสุดท้ายก็จะเป็นออกหัวพ่นหมอกได้สามหัวนะครับอุปกรณ์พ่นหมอกเนี่ยนะครับจะ fitting ด้วยประแจปักตายหรือหกเหลี่ยมนะครับขนาดเบอร์สิบหกนะครับการ fitting ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ nipple หรือต่อตรงเกลียวนอกด้านสองข้างนี้นะฮะจะเป็นตัวเริ่มต้นออกจากหัวปั๊มที่ต่อจากข้อต่อสวมเร็วนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับที่เราต่อตัวนี้เข้าไปที่หัวปั๊มแล้วตัวนี้ก็จะ ใส่สายเริ่มต้นนะครับ ต่อออกไปก็จะเป็น เช่นจ่ายหัวพ่นหมอกตัวที่หนึ่งนะครับต่อตัวนี้ได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ fitting ได้เลยไม่ต้องพันผ้าเทปนะครับตัวนี้จะสวมอัดขันให้แน่นแล้วหน้าสัมผัสของทองเหลืองจะกดติดกันนะครับป้องกันแรงดันได้สูงนะครับถัดไปนะเช่นว่าเราก็ใส่หัวพ่นหมอกนะครับ ครับแล้วก็ fitting นะครับจับองศาตามที่ต้องการได้เลยครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ หัวพ่นหมอกนะฮะที่ต่อเนื่องออกไปนะครับจะเป็นแยกสามทางจะเป็นอุดปลายนะครับก็วิธีการ fitting แบบเดียวกันทั้งหมด การตัดสายการย้ำสายนะครับให้เข้าไปดูในคลิปที่จะฝากลิงก์ไว้ว่าเป็นการย้ำสายไฮดรอลิกนะครับตู้นี้เป็นตู้ควบคุมการเปิดปิดปั๊มน้ำแรงดันสูงสำหรับพ่นหมอกนะครับ ด้านหน้าตู้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับการทำงานเครื่องและ overload แล้วก็มีสวิตช์ manual auto นะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในจะประกอบด้วยเบรกเกอร์ main ควบคุมการกระจายไฟเข้าตู้นะครับฟิวส์ magnetic และ overload ตัวนี้จะเป็นสำหรับปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรงม้า มี digital timer สำหรับการควบคุมการ ตั้งเวลาหลักและมี twin timer เพื่อทำงานซ้อนอีกชั้นหนึ่งครับ มี terminal สำหรับเข้าสายไฟไฟขาเข้าคือ แอล เอ็น ไฟจ่ายออกไปปั๊มนะครับ และมีช่องต่อลูกลอยกรณีใช้ลูกลอยไฟฟ้าเพื่อคุมระดับน้ำในแท้งน้ำเพื่อเสิร์ฟน้ำเข้าปั๊มน้ำนะครับมาดูกันที่การใช้งานเบื้องต้นเราต่อไฟเข้านะครับ แอล เอ็น และจ่ายไฟออกไปที่ปั๊มน้ำนะครับการสั่งไฟผ่านนะครับ Magnetic Overload เราตั้งนาฬิกา timer นะครับเช่นว่าเราตั้งเวลาให้ทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปหยุดที่เที่ยงแล้วก็ครั้งถัดไปก็จะเป็นบ่ายโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นนะครับยกตัวอย่างว่าวันหนึ่งสองครั้งปั๊มพ่นหมอกมีข้อจำกัดแรงดันสูงเนี่ยนะครับทำงานระยะนานๆไม่ได้นะครับทางเรานี่นะครับได้ทดลองทำใช้แล้วเนี่ยครับเพื่อให้ความทนทานของปั๊มน้ำควรจะให้ปั๊มน้ำทำงานไม่เกินเจ็ดนาทีและหยุดห้านาทีพักเพื่อให้เครื่องคลายตัวลดความร้อนแล้วก็ทำงานเจ็ดนาทีแล้วหยุดห้า เจ็ดนาทีหยุดห้านาทีตัวนี้จะเป็น timer twin timer จะสั่งการทำงาน อีกชั้นหนึ่งนะครับให้ทำงานเจ็ดนาทีแล้วหยุดห้านาทีเป็นการสั่งงานซ้อนอยู่ในนาฬิกา timer หลักเช่นว่าให้ทำงานตอนเก้าโมงเช้าแล้วไปหยุดตอนเที่ยงนะครับจะทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงจะเป็นลักษณะทำเจ็ดนาทีและหยุดห้านาทีเจ็ดนาทีหยุดห้านาทีไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงนะครับทางร้านได้ set up ตั้งไว้แล้วนะครับเจ็ดนาทีเจ็ด minute หยุดห้า minute นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปปรับตั้งค่าแล้วนะครับจะตั้งค่าจริงๆก็ตั้งค่าที่ตัว timer ดิจิตอลตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดูคลิปการใช้งานของ timer ดิจิตอลได้นะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็น magnetic และ overload เราได้ตั้งค่าตามกำลังเครื่องไว้แล้วนะครับผู้ไปติดตั้งใช้งานไม่ต้องไปปรับตั้งค่าแล้วนะครับแล้วก็ให้ใช้งานโดยปกตินะครับถ้าหากปั๊มเกิดความร้อนสูงดูดน้ำไม่ได้หรือดันน้ำไม่ออกตัวนี้จะเป็นตัวปกป้องปั๊มน้ำนะครับ overload มันก็จะทิปมันก็จะเด้งทำให้การสั่งงานหยุดปั๊มไปก่อนนะครับเจ้าของก็จะต้องไปหาสาเหตุที่ตัวปั๊มนะครับว่าเกิดสาเหตุอะไรเช่นความร้อนสูงเกิดปัญหาของทางดูดน้ำดูดไม่ได้หรือว่าทางจ่ายน้ำนะครับมันอั้นนะครับ หรือว่ากระแสไฟฟ้ามาไม่นิ่งเป็นกระแสไฟฟ้ากระเพื่อมนะครับก็ต้องไปแก้ปัญหาที่จุดนั้นไม่ต้องไม่ต้องมาแก้ปัญหาที่ตัว magnetic และ overload นะครับ หลายๆท่านอาจจะฝืนใช้โดยการมากดนะฮะ กด reset ค่าหรือเอาไขควงมาทิ่มกดลงไปตรงนี้เพื่อให้ปั๊มทำงานอันนี้ผมแนะนำว่าอย่าทำมันจะทำให้ปั๊มเสียหายนะครับการ set up ของนาฬิกานะครับฝากให้เข้าไปดูติดตามในคลิปที่ใช้งาน timer ดิจิตอลนะครับลักษณะของการพ่นหมอกของปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูงจะเห็นว่ามวลหมอกจะหนาแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็นปั๊มแรงดันที่ ห้าถึงหกสิบห้า บาร์มวลหมอกเนี่ยออกมานะครับในที่โล่งเนี่ยยังเห็นหมอกได้สวยงามโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงที่อากาศแห้งและลมพัดผ่านน้อยนะครับมวลหมอกจะหนาแน่นสวยงามนะครับแต่ไม่เปียกแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าวันที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมวลหมอกก็จะยิ่งหนาแน่นมากขึ้นแต่มันจะมีความชื้นมากขึ้นและมีความเปียกแฉะบ้างนะครับแต่จะยิ่งสวยมากในช่วงวันที่อากาศฟ้าครึ้มนะครับปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูง เหมาะสำหรับใช้งานตกแต่งสวนสวยงาม ประดับกับธารน้ำตก เพิ่มความชื้นให้กับต้นมอส ต้นเฟิร์น กล้วยไม้นะครับ จัดตกแต่งสวนเช่นร้านกาแฟ และยังมีประโยชน์ใช้ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และลดความร้อนนะครับ มีเพิ่มเติมคือสามารถช่วยไล่ยุงได้ เพราะว่ายุงเนี่ยครับจะถูกไอน้ำเนี่ยนะครับจับเกาะปีกทำให้ยุงบินไม่ได้สนใจติดต่อเข้ามาที่บริษัทกรีนพาน่าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ